สวัสดีครับอยู่ผมเม่นชาแนล วันนี้เราจะมาทำคลิป วี เอส กันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เราจะเอาอะไรมา วี เอส กันนะครับวันนี้ไป let's go มาครับ วันนี้เราจะเอา ของที่มา วี เอส กันนะครับ นั่นก็คือ ซาลาเปา ตลาด วี เอส ซาลาเปาเซเว่นครับ อ่าเดี๋ยวมาเรามาดูซาลาเปาเซเว่นกันเลย ว่ามีอะไรมาให้มั่งนะครับ นี่ครับซาลาเปาเซเว่นหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นห่อ แล้วก็ มีซอสมาให้สองอันนะครับซอสพริกกับ ซอสมะเขือเทศ อ่าเดี๋ยวมาดู ซาลาเปาตลาด ว่ามีอะไรบ้าง เราจะให้ซาลาเปามานะครับ แล้วก็ มีซอสมาให้นะครับเป็นอัน เป็น ซอสพริกนะครับโรซ่า มาครับเดี๋ยวเรา มาดู ซาลาเปาตลาดกันก่อน ว่า มันเป็นยังไง
ว้าว
นี่นะครับซาลาเปาตลาด ก็จะประมาณนี้นะครับ ลอง กับของเซเว่นเปรียบเทียบกัน ลูกใหญ่ลูกเล็ก นี่นะครับ ขนาดก็จะต่างกันนะครับ ตลาดอันนี้เซเว่น เดี๋ยวไปดูไซส์ข้างในเลยครับ ราคาก็จะ ถูกแพงกว่ากันแค่ประมาณสิบบาท นี่นะครับไซส์เซเว่น เรามาดูไส้ของ ซาลาเปาตลาด นี่นะครับ หมูสับไข่เค็มเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราลองมากิน ของตลาดดู อร่อยนะครับ แป้งนุ่ม ของเซเว่น เหมือนเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันเลย จะมาลองใส่ซอสกินเนาะ ของตลาดแป้งเขาก็จะนุ่มเหมือนกันนะครับ ของเซเว่น ของเซเว่น แป้งจะออก แข็งๆหน่อย แต่ของตลาด ราคาถูกแต่แป้งจะนุ่ม ขนาดก็น่าจะตามราคา อันนี้สิบบาท อันนี้ยี่สิบแปด ห่างกันประมาณสิบแปดบาท โอเค อันนี้เอามาลองทดสอบ เปรียบเทียบขนาดแล้วก็ลองกินให้ดู ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ หรือ ไม่ต้องกด แค่ดูก็พอ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ